สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนทนะุกคนเนาะวันนี้เขากล้ล้างจานที่เขากแก้ในตูดินเนะหมือนันเนาะเขากลนี่เนาะเอาไปแช่น้นาลนะ้วก็ไปป้าไหวสามขืนเนาะนี่เขาก,ก็ออกนอนน้อยนหาานึ่งเดี๋ยวหาไปเนาะจะไปปลูกเนาะัรนีนะ้เนาะปลูกอยู่สวนทิางนี่แหละเดี๋ยวห้างพูดไปนี่แหละ แค่ว่ากับเดือดกี้เนาะตัวมันมีตัวออกตัวบ่ออกแท้นนี่ก็บบ่อถ้ากับเดือกไปได้แน่เลยแหละหนน่าเดียดว่วช่องผูกยูรุม่ัวสบายดีพี่น้องมันก็มาเก็บเนาะเนาะก็เก็บได้แต่เพาะบางเพาะอะไรวะไปจะรับผูกทายยูรุมไปเนาะ

ผมงมกันน so ้อต sure ัวไดพักต like ัวใดหยาตอวนี้างหอมตัวนี้มันจะไฟที่กันเด้หยาโอ้หยานาะคือกันขนาเดือนะหาัหอมพัหอมบัวพัหอมัหอมบัวแล้ปู่จะ้องหอมบัวเนาะรวมพังหอมไปเนาะ ก็ตา้งนานเพิ่งทาจ่าหนีมาหดนีเนาะก็ปูได้ดายเตือแล้วพี่น้องเนาะโหมาสักครึ่งหนึ่งจัมจ่าหนีไบ อยาอาบน้า,นาอ้ะออ่ะอ่อ่ยงมีกอกมาเนี่ยเขาบกคคยอาบน้ำน้ทาเลยนะแค่อาบบ่อาอาบอ่าวิานบ่นวิญยาณเนี่ยอืมอืมวยาณวยากเนี่ยมันน้ำกระดังบกบกลงใหม่ๆแก่ได้ขนาดนะแก่ไร้ส์ว

นั่งี่แบนนี้นจะดีพ่อาน้อยให้ดี้ากับพานก่อนเนาะอีให้เมื่สบนึ่งเาพอนี่เนะ้ากับพานอยท่เธอไห้ยนดีะนกับพาลนะสัสะพอนบดดูกเสียละสสี่เนาะเพอนพาเลยสี่อันขนัดเทาบี่อันสี่อันนึงอย่างไเนาะค่ะใส่ทานก่อนนะ

คอไปดังไ่จ้าดูมีอ,อ,อีกพี่น้องก็ัใส่ดิไฟอนี่นะ,ะจูได้แล้วพี่น้องตามรังไฟได้อะไรอนี้นะจีสามนาทีเพื่อนั่น <laughs> คิปแปลว่าต่อกันเลยวะนี่นพ่น้ก็กลายชไมเท้าตัดมาสีอ่กลายแ็นี้ได้รเปพี่น้องใส่กับสีดกโชยแบบนี้เด้อเขากะเอาทานมันหนุกลูหนึ่งเขาไหวแต่ยเสาคฮะเพาะว่าเดี่ยวข้าวชงใส่าตื่นแต่สามสี่โมงเพราะว่าลูกหนึ่งเขาบรจักษ์ใส่ห้องลูกมากะไม่มีย่างเหุกับหนึ่งเขาไหวเนาะ ธรับแกะพกะใส่บาตรตอนสาเนาะเป็นคนดีววันวัจันท์ตอน้านี่ใส่บาตรจะได้ตื่นสาวนี้เด็กะตื่นนีถ้าไปเด็กเนาะใส่นัมนา้องวน ขามันไม่มีขาอันนี้เลยไม่แต่เขาวเย็นเข่ได้เขาบาวะบมาอ๋มันด้ละนะทุาใส่เลยาะข้ากันพ่หกันนพ่กเนาะนะหย่ลามาขังใว้น่อให้เลเจ้าขาเย็นกันเนาะ

Ni sự đại hội hiệu choi mãi sự tham ti cả ti cả, cả hai năm ngày hôm nay hai năm ti cả hai ti hai năm hai năm năm hai nghìn hai mươi năm năm hai nghìn hai mươi mà năm hai nghìn hai mươi năm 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 พเป็นตาัา้นว่าพานน้นอยนอยมันจิติตด,ดีอ่ะอเดี๋ยวไปเบิกตอด่างถั่วอีกน้อยหนึ่งเนาะพี่นอ้ okay, <no. S 1> นองยาวได้มันียาวไปนะะโชคขาเนาะก้ครึง่งถัวอนี้มันอันเดียวมันสูดถอยเด้อพี่น้องนาอใส่สบายสบายเหกปนาไม่นเนะ

นั่วก่อนนั่ห้ไลแม่ิ้กวากันนะตัก้อนน้ำห้น้ักนาอนก็ได้น้ก้แล้วไปถอดนแป๊บนึ่งถังนั่ปัดอได้

แม่ค่ะแม่ก็ขอให้แม่ไม่เห็น